วิชารู้สันดานคน อี พี ยี่สิบแปด สาม เทคนิคที่ทำให้ผู้ใหญ่เอ็นดูและอยากช่วยเหลือคุณ ผู้ใหญ่ทุกคนมีจุดอ่อนลับที่คน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้ครับ จุดอ่อนที่ทำให้พวกเขาอยากช่วยเหลือและปกป้องเพื่อนๆโดยไม่รู้ตัว ไม่ใช่เรื่องเงิน ไม่ใช่เรื่องความสวย แต่เป็นเรื่องที่ลึกกว่านั้น เรื่องที่แตะต้องจิตใจ จุดอ่อนที่หนึ่ง ความหิวการยอมรับ ผู้ใหญ่ส่วนใหญ่รู้สึกว่าคนรุ่นใหม่มองข้ามพวกเขาครับ คิดว่าล้าสมัยไม่ทันโลก พวกเขาหิวการยอมรับมากกว่าที่เพื่อนๆคิด สำหรับวิธีกดจุดนี้นะครับ ให้ฟังด้วยสายตาที่เคารพ ไม่ใช่แค่ฟังนะครับ ต้องแสดงความเคารพผ่านสายตาด้วย เวลาเขาแชร์ประสบการณ์ ให้พูดว่า ว้าว คุณรู้เยอะจริงๆ ไม่เคยมีใครเล่าให้ฟังแบบนี้ แล้วถามต่อด้วย คุณเรียนรู้เรื่องนี้มาจากที่ไหนครับ คุณมีประสบการณ์เยอะจัง ทำให้เขารู้สึกว่าเป็นครูของเพื่อนๆครับ พวกเขาจะรู้สึกภูมิใจและอยากแบ่งปันทุกอย่างกับคุณ จุดอ่อนที่สอง ความกลัว ไร้ความหมาย นี่คือจุดอ่อนที่ลึกที่สุดเลย ผู้ใหญ่จะกลัวว่าไม่มีใครต้องการคำแนะนำจากพวกเขาอีกแล้วครับ วิธีเล่นกับจุดนี้คือขอคำแนะนำในสิ่งที่พวกเขาถนัด คุณมีประสบการณ์ในเรื่องนี้ ช่วยแนะนำหน่อยได้ไหมครับ มีแต่คุณที่เข้าใจเรื่องนี้ แล้วหลังทำตามต้องกลับไปบอกว่าได้ผลดีมากเลยครับ พวกเขาจะรู้สึกว่าเพื่อนๆทำให้ชีวิตเขามีความหมาย และจุดอ่อนที่สาม ความโหยหาความอบอุ่น ผู้ใหญ่หลายคนเหงาครับ ลูกหลานไม่ค่อยมาหา หรือมาแค่มีธุระทำให้พวกเขาคิดถึงความอบอุ่นมากๆเลย วิธีเล่นกับจุดนี้จำรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ เช่น วันนี้เข่าดีขึ้นไหมครับ โทรหาในวันสำคัญ จำชื่อคนในครอบครัว หลานที่เรียนต่างประเทศเป็นยังไงบ้างครับ จะทำให้พวกเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนในครอบครัว จำไว้นะครับ ต้องเข้าหาด้วยความจริงใจ เพราะผู้ใหญ่จะรู้ว่าใครแซง แล้วเพื่อนๆมีเทคนิคเพิ่มเติมไหมครับ มาแชร์กันหน่อย เจอกันต่อ อี พี ยี่สิบเก้า ติดตามเบบี้ไว้เลย